สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะ จะไป ร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบ ที่เคยแบบตั้งแต่ฉันเกิดมาฉันจำความได้คือฉันก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นแล้วอะไรเงี้ยทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวในตำนานที่ขายมานานมาก แล้วก็คือทุกคนในบ้านจะต้องเคยมาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะ ก็อยู่ที่สมุทรสาคร เอ่อกระทุ่มแบนค่ะทุกคนค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะ ซึ่งเปิดมานานและขายตั้งแต่แบบชามละแบบไม่กี่บาท จนตอนนี้ก็ประมาณแบบยี่สิบบาทแหละ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูเลย ไปกลับไปเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวอีกครั้งค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้าย เห็นปะ ก็จะมี คนแบบร้านอยู่ก็เยอะมากเลย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ ที่ดิฉันเกิดมาฉันก็มาอยู่แบบจำความได้คือมาขายก๋วยเตี๋ยวที่นี่เลย แล้วก็จะพาทุกคนไปดูว่าแบบมันอร่อยมาก แบบวิธีการทำ ซึ่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่นี่นะคะ จะแบบไม่ได้ใส่ใส่ผักเหมือนคนอื่นอะซึ่งมันมีสามผักด้วยแบบมันมีเยอะมากจริงๆ มีกะหล่ำนะคะ มีถั่วงอก มีคะน้า แล้วก็มีแบบเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่ ชอบกินเส้นเล็กแล้วก็คะน้าอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ลวกไปเลย นี่ ก็ประมาณหนึ่งเลยค่ะ ก็ขายมาตั้งแต่เด็กนะทำเป็นทำเป็นทุกอย่าง ได้แล้วค่ะ ไป ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเลย
Wow!
คือแบบแล้ว เวลาเราทำเสร็จใช่ไหมคะ ไอ้เครื่องที่เราเอามาอย่างเงี้ย มันจะมีน้ำตก น้ำตก เอ้ยไม่ใช่น้ำตก ต้มยำ แล้วก็น้ำใสนะคะ แล้วก็ได้แบบนี้มาเราทำเครื่องไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาทำอย่างเงี้ยเลย อย่างเงี้ยค่ะ เห็นปะ อย่างนี้ แล้วเราก็เอาน้องมาเทใส่แบบนี้เลย ดิฉันทำเป็นนะ เพราะว่าดิฉันกินล้างบ่อย อันนี้เป็นหมูลอยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำกุ้ง อันเนี้ยเขาเรียกว่าน้ำกุ้ง แล้วก็ ใส่ไปนิดนึง ได้แล้วค่ะทุกคน ตามด้วยกระเทียมเจียวแบบเน้นๆ อันนี้ชอบกินส่วนตัวนะ ไม่เกี่ยว แล้วก็เกี๊ยวกรอบสองแผ่น อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว เส้นเล็กต้มยำของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกัน ทุกคนค่ะ อันนี้เราก็จะแบบเป็นเส้นเล็ก นี่เป็นเส้นเล็กนะคะ มันจะแบบ มันจะมีเยอะมากอ่ะ อืม อร่อยมาก อืม อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวกรอบ มันจะมีสั่งแบบ แยกด้วยนะทุกคน ก็อันนี้เป็นเกี๊ยวปลาอร่อยมาก
มีจ้าน้ำซุปให้ป้าหน่อย
ปลาคือแบบ แบบนี้เลยค่ะทุกคน คือแบบสั่งแยกได้นะชามละสิบบาท แล้วก็
ยี่สิบแล้วค่ะ
เอาเหรอ
ทุกอย่างยี่สิบแล้วค่ะ
ฉันตกข่าวมากเธอ ฉันไม่ได้มาที่นี่นานมาก ตั้งแต่ฉันโตเป็นสาวแล้วสวยแบบเนี้ยฉันไม่ได้มาเลย ก็ยี่สิบบาทนะคะ สั่งเพิ่มได้นะ แล้วก็เกี๊ยวกรอบยี่สิบบาทค่ะ ขายแพงหน่อยเนาะ ทอดก็นาน เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อนซื้อค่ะ ซื้อ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าเตา มันร้อนแล้วมันก็แบบที่สุดค่ะทุกคน จะไปดูค่ะ เปล่าๆได้นะทุกคน
แผ่นละสิบบาท
แผ่นละสิบบาท ใครสั่งหมูลอยสองแผ่น โต๊ะเมื่อกี้ปะ
ใช่ใช่
โต๊ะกลาง
โต๊ะนี้
โต๊ะกลางใช่ปะ
ใช่นี่โต๊ะนี้ลูก อันนี้พริกไทย
นี่ค่ะ นี่ทุกคนมันก็จะแบบเป็นหมูลอยแบบหมูต๊อกแบบเนี้ย แล้วก็จะมีต้นหอม มีอะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ มีหมูแดงนะคะ จริงๆมันจะมีกุ้งด้วยแต่กุ้งน่าจะหมดไปแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะแบบเราแบบให้ใส่แบบเนี้ย เออเนี้ย มาที่เราทำไป คนมาเรื่อยๆเลยนะบอกก่อน อืม
มีโค้กน้ำหวานน้ำเปล่าลูก สั่งได้
ตอนนี้ชามที่สองอ่ะอันนี้ชามแรก
น้ำเปล่าก็ตักน้ำแข็งแล้วไปลงขวดไปเลยลูก
หมู
อืมยังไม่ได้ใส่อะไรเลย ต้มยำอย่างเดียวนะ
อร่อยมาก เกี๊ยว กินได้หลายชามนะทุกคนบอกก่อน ชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก ใครยังเป็นร้านป้านะ ชอบมาก อันนี้เป็นเล็กแห้งค่ะทุกคน ก็จะเรียกว่าหมูลอยนะคะทุกคนเนี่ย อันเนี้ยมันคือหมูลอยดูดิ
หมูร้อยสองแผ่นแตงโม
ชามที่เท่าไหร่แล้วคะ
ชามที่สาม
อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวนะ ก็ใส่ลงไปในน้ำแล้วก็จะให้มันลอยค่ะทุกคนเกี๊ยวแล้วก็ห่อหมูอย่างนี้เลย ยายเอาถาดมา เอาถาดมาให้หนู ไปทุกคนสภาไปเสิร์ฟลูกค้า อันนี้เป็น
แม่กับ
ใส่มาเลย
อะไรดีเส้นเล็ก
เส้นเล็กต้มยำกับบะหมี่แห้งค่ะทุกคน
บะหมี่ บะหมี่อ่ะไม่ผัก
ป่ะ
สอง
พี่ขา นี่ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ คนแบบมาเยอะตลอดเลยค่ะทุกคน ตอนนี้กินไปสองชามแล้วว่าจะกินเกี๊ยว อิ่มแต่ก็อยากกินเยอะๆอ่ะ แบบนานๆทีจะได้มากินเนาะ แต่ก่อนนะ แต่ก่อนมันชามละสิบบาท ตอนนี้ขึ้นมาชามละยี่สิบสิบเลยใช่ปะก็จะแบบมีชามเนี่ยวางแบบนี้เลยนะ แบบอื้อหือเสิร์ฟอย่างเงี้ยทั้งวัน จริง
ต้มยำสามถุงเหรอ
ต้มยำสามถุง
อันเนี้ย จะเป็นเด็กของเด็กเห็นปะของเด็กก็จะไม่ใส่ผักใส่หมูแดง จริงๆมันจะมี กุ้งด้วยนะ แต่กุ้งหมดแล้วเรามาช้าเกินไป ไปค่ะ ใส่ถุงมา ถุงแต่ก่อนฉันขายของใช่ปะตำนานฉันก็เนี่ยจะมัดถุง บอกก่อนเลย ต้มยำนี่มาเลยค่ะ มัดถุงเลยค่ะ ดิฉันเก่งมากใส่ปะใส่น้ำซุปปะ
ใช่
อ่ะอีเนี่ยก็เอาไว้ใส่น้ำซุปค่ะทุกคน ตอนนี้ใส่ถุงกี่บาทละ
สามสิบกับสี่สิบ
สามสิบกับสี่สิบ แล้วก็จะใส่ถุงนะคะ แล้วแต่ก่อนยังไม่มี ยังไม่มีแบบนี้ค่ะ
ต้องมัด
ยังไม่มีแบบนี้ค่ะ ฉันต้องมัดใส่ถุงเองทุกวัน วันละเป็นร้อยชุดบอกก่อน คุณผู้ชมค่ะ ที่สุดของที่สุด เดี๋ยวดูแบบเทคนิคในการขายของของดิฉันค่ะ
หัวไอ้ไอ้คิวมันซื้อ
นี่ค่ะ เราก็เราก็จะได้ มาแล้ว มาเลยค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ นี่มัดรวมไปเลย
นักคิวมันก็ซื้อชื่ออาสาพาเจริญ ชื่ออะไรลำบาก
ซึ่ง
อาสาพาลำบากนะ
พาเจริญไอ้คิวมันซื้ออาสาพา
ซึ่งลุงกับป้าดิฉันเนี่ยขายมานานแล้ว ป้าขายมานานเท่าไหร่แล้ววะ
ป้าเหรอ
ใช่
ลุงตีขายมาสี่
จริงๆจะมีโกงอากง
ลุงตีขายมาตอนสี่สิบปีแล้วลูก
สี่สิบปี
ผงขายมาเจ็ด
แต่จริงๆอ่ะ
เจ็ดสิบสามป
มีกงี แต่กงเสียไปแล้วค่ะ แบบ
นี่เขามี
กงขายมานานแล้วนะ ขายตั้งแต่
เอาหมูร้อนมาสองแผ่นก่อนหนู
แล้วก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นลูกนะ แต่ก่อนอ่ะจะกงอ่ะจะขายจันทร์ถึงพฤหัส แล้วก็ลุงกับป้าเนี่ย ขายวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แต่ตอนนี้ลุงก็มาขายทุกวันแล้วเพราะว่าคงเสียไปแล้วค่ะทุกคน
แต่ก่อนกงขายชามห้าสิบ
ก็เรียบร้อยแล้วอาจจะช้าหน่อยนะ
โค้กขวดหนึ่งน้ำแข็งสองแก้ว
ไปค่ะ ไปเดี๋ยวจะไปเปิดโค้กให้
น้ำน้ำแดงแก้วหนึ่งโค้กสองขวด
อย่าหนูเปิดเอง
น้ำแดงหมดเอาโค้กสองขวด เอาโค้กเอาโค้กของขวดแข็งสองแก้ว
พี่เดี๋ยวหนูเปิดเอง ตำนานการเสิร์ฟน้ำของดิฉันอีก แต่ก่อน นี่เลยค่ะ เราก็จะเอาโค้กแช่แช่แช่น้ำแข็งใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาแบบเปิดนี้เลย ใช่ปะแล้วก็แก้ว
น้ำไม่ใส่น้ำปลา
แก้วใช้แก้วนี้ปะวะ
ไม่ไม่ไม่ใช้แก้วพลาสติก
ไม่ใช่แก้วนี้แก้วเล็ก นี่เหรอ
ใช้แก้วพลาสติก
อ๋อ
แก้วพลาสติกเล็กลูก
เอาเหรอเดี๋ยวนี้ เออเดี๋ยวก่อนใช้เป็นแก้ว
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้เหรอ ใช่ไหม
ใช้ได้ ใช้ได้
เล็กน้ำใส่ผักไหมลูก
ไม่ใส่เลย
เล็กน้ำไม่ผักอ่ะ
เล็กนะ เล็กน้ำไม่ผักเอาอะไรเอาเอาเอาหมูลอยกับปลาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็แล้วก็เกี๊ยวกรอบใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เล็กต้มยำทุกอย่างสองชามใช่ไหม ใช่สองชาม อ่ะแตงโมโต๊ะหลังสุด
โต๊ะหลังสุดจากไปค่ะสาวเดินค่ะฉันค่ะ แต่ก่อนคนเยอะกว่านี้นะเดินคนนั้นก็จะเอาสิบชามคนนี้จะเอาสิบชามแต่ก่อนมันชามละสิบบาทไง แล้วก็พัก เราพักค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปกินเกี๊ยวของเราต่อ น่ากินมากเลยอ่ะทุกคน อันนี้จะเป็นเกี๊ยวนะ อันนี้คือชามที่สามของดิฉันแล้วค่ะ คือแบบ
อันนี้เท่ากับชามธรรมดาสองชามไหม
ใช่
ไม่ อันนี้ชามครึ่ง
เออ อันนี้เท่ากับชามธรรมดาสองชาม แล้วก็
ชามครึ่ง
อันเนี้ยเรียกว่าหมูลอยค่ะทุกคน มันจะมาแบบเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ย ซึ่งหมูที่นี่เป็นหมูแท้นะคะ โนผสมแป้งใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน บะหมี่เกี๊ยวค่ะ บะหมี่แห้งค่ะ นี่คือชามที่ห้าของดิฉันจ้า อืม สุดๆอ่ะ